มา ส่วนน้ำปลาร้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของออยค่ะ วันนี้จะมาแปลกหน่อยนะทุกคนคือแบบ เห็นอะไรนี่ไหม นี่คือน้ำเดี๋ยวนะก็จมูก นี่คือน้ำปลาร้าแม่อีพิมนะคะ คือวันนี้อยากจะมารีวิวนะคะ น้ำปลาร้าของพิมรี่พายนะคะ นั่นก็คือยี่ห้อแม่อีพิมนะ คือเห็นแบบในโซเชียลเยอะมากแต่ยังไม่เคยลองนะ คือเขาขายมานานแล้วนะคะ แต่ว่า เราอ่ะก็มีน้ำปลาร้าเจ้าประจำของเรานะ แต่เนี่ยคือเป็นครั้งแรกที่เรารีวิวนะว่ารสชาติน้ำปลาร้าแม่อีพิมเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เราไป ลุยกันเลยนะ น้ำปลาร้านี่นะ อยากจะบอกว่าอ่ะ คือเปิดออกมานี่คือแบบ กลิ่นมันทำให้ฉันนึกถึงร้านส้มตำตอนเด็กๆมากทุกคน กลิ่นหอมนะคะ ไม่ฉุนไม่เหม็นไม่คาว คือกลิ่นหอมแล้วชวนน้ำลายไหลอยากให้กินส้มตำนะ กลิ่นเนี่ยเชื่อได้ว่า ถ้าใครเป็นคนไม่ทานปลาร้าหรือทานปลาร้ายากนะคะ คิดว่ากลิ่นเนี้ยพิมรี่พายเนี่ยตอบโจทย์เลยว่า กลิ่นเขาไม่คาว แล้วก็กลิ่นเขาค่อนข้างที่จะ หอม เย้ายวนเตะจมูกอยากให้รับประทานเรามาลองเดี๋ยวนะ คือชิมแค่น้ำปลาร้าเปล่าๆก่อนว่ารสชาติเขาเป็นยังไงเนาะ เอาจริงๆนะ ถ้ากินเปล่าๆมันก็เค็มมันก็แบบ รสชาติเค็มปีเนาะ แต่ฉันว่าถ้าเอาไปทำ น้ำพริกอะ น้ำพริกใส่มะนาวใส่พริกใส่อะไรเนี่ยคือมันจะอร่อยมากนะคะเดี๋ยวลองกินกับ ขนมจีนทุกคนเคยกินขนมจีนราดน้ำปลาร้าไหมฉันเคยกินนะตอนเด็กๆแบบอร่อยมีร้านประจำ เราลองมาชิม เวอร์ชันส้มตำนะ อุ้ย อยากกินยำขนมจีนอ่ะใส่น้ำปลาร้าหอมๆอ่ะ ทุกคนมันอร่อยอ่ะ ซื้อขวดนี้นะราคา55 บาทซื้อมาจากบิ๊กซีมินิ รสชาติ ใช่ละ แต่เมื่อกี้ ลองเอาราดขนมจีนอะ คือทุกคนฉันชอบอะ ถ้าเอาไปทำ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านี่คือแบบ น่าจะเลิศเนาะ อุ้ยเคยกินแบบนี้กันไหมคะเคยกินแบบนี้กันไหม เคยกินแบบนี้กันไหมขอถามหน่อย ขนมจีนราดน้ำปลาร้า อร่อยอะชอบชอบ ถือว่าชอบนะชอบเลยแหละ หูฉันจะเอาไปทำขนมจีน ซาวน้ำปลาร้าบอกเลย แต่เรายังไม่เคยลองเพราะว่าคือเป็นคนที่ หาน้ำปลาร้าทานยากมากเพราะว่า ชอบมีอาการตกขาว ถ้ากินปลาร้าไม่ดีไม่สะอาดเนี่ย จะคันแล้วก็มีอาการตกขาว ส่วนวันนี้อยากลองแม่อิพิม สมใจอยาก ขวดละ55 บาท อันนี้เป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนน้ำปลาร้ากินแล้วแบบ ปังมากแม่ ถ้าเอาไปยำขนมจีนเนาะใส่น้ำปลาร้าใส่ ปลาทูหมูยอน่าจะเลิศเนาะจริง ตอนนี้ภาพไปถึงแบบน้ำปลาร้าแบบขนมจีนซาวน้ำปลาร้าแล้วอะ อยากมีมะกอกมาก ไม่ได้กินส้มตำใส่มะกอกนานมาก เวียแซ่บแบบ สุดๆ ขอว่าเลยได้ไหมอ่ะ มันเลิศอ่ะ เห็นคลิปเขาที่แบบชิมน้ำปลาร้าเพียวๆอ่ะ เฮ้ยคือแบบน้ำปลาร้ามันชิมเพียวๆไม่น่าจะได้หรอกมันต้อง ทดลองเอาทำกับข้าวส้มตำอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆก็ต้องเอาคลุกข้าวหรือว่าแต่ขนมจีนลองมันถึงจะรู้รสชาติ กินแบบเพียวไม่ได้ค่ะ งั้นก็ติของเขาว่ามันไม่อร่อย มันจะเป็นแบบนี้ ปลาร้าเขาไม่ได้ทำมาเพื่อจะแบบว่าให้มากินเปล่าๆเด้อ เธอฉันอยากไป พิพิธภัณฑ์มาม่า ที่ยูเนียนมอลล์มากเลยอ่ะ เป็นคนชอบกิน มาม่ามาก ใครต้มมาม่าไม่อร่อยให้ถามฉันต้มมาม่ายังไงให้อร่อยต้มมาม่ายังไงให้น่ากิน ต้มมาม่ายังไงไม่ให้ขาดสารอาหาร ก็ คำนี้ปลาร้าเน้นๆ เฮ้ยอยากจะบอกว่า อร่อยมาก บอกเลย ฝั่งนี้คือจะเห็นนะคะปลาร้าเน้นๆ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเน้นๆ มา ส่วนน้ำปลาร้า บาไปแล้ว พูดเลยติดใจ ตำต่อขวด2แน่นอน ซื้อต่อ ฉันคิดว่าเขาคงไม่ต้องจ้างรีวิวไหม แหม่ พิมรี่พายเนี่ยก็คือแบบ ทำอะไรไม่ต้องจ้างให้คนรีวิวอะ ทำเองรีวิวเองโปรโมทเองรวยเอง แม่อร่อยอะ ก็ตายแล้ว อร่อยเนี่ย คือเธอก็เห็นใช่ไหมก่อนที่ฉันกินมันก็เยอะนะ เต็มถาดเต็มจานแม่ ข้างนอกก็มืดมานะคะ ฝนกำลังจะมานะคะ คือแบบ นึกถึงตำมั่ว สมัยตอนเด็กๆอ่ะ ทุกวันนี้เวลาไปสั่งตำมั่วไม่รู้ใส่อะไรให้กิน คือฉันอยากกินตำมั่วเหมือนสมัยตอนเด็กๆอ่ะ อยากกินมากเลย คลิปต่อไปนะคะ ตำมั่วค่ะ ตำมั่วสูตรโบราณนะคะ พร้อมกับปลาร้าแม่อีพิมจ้ะ เออให้อยากกินกุ้งว่ะ กุ้งตัวเล็กๆกุ้งฝอยกุ้งเต้นเหรอ สดๆกินกับส้มตำเหรอ เลิศ เอาไปตำขายค่อนข้างจะขายดีเนี่ย ไม่รู้จะพูดคำไหน อร่อย มันนัว มันนัวแบบ ฉันตำส้มตำอร่อยหรือปลาร้าเขาอร่อยวะ ชอบมาก เฮ้ยโอเคอ่ะ โอ้โห พี่ไม่สุภาพ คุณพระ สดน้ำปลาร้า ว้าย เลิศ หมดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ดิฉัน จัดการหมดแล้วค่ะ เยี่ยมอร่อย แซ่บ confirm ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แนะนำเลย ปลาร้าแม่อีพิมอร่อย สมคำล่ำลือ อร่อยจริงๆ confirm ราคา 55 บาทนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ